น่าจะเห็นครบนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะเล่นคนเดียว ในแคมเปญอะไรดี เอาเป็น Cold Steam แล้วกันนะ ซึ่งในนี้ก็จะมีหลายด่านมาก ขออนุญาตเล่นเป็นโหมดง่าย <laughs> ผมไม่ได้เล่นเก่ง โอเค เดี๋ยวไปเริ่มเกมกันเลยนะครับ What the fuck What What the fuck นะครับซึ่งก็เกมนี้เป็นเกมยิงซอมบี้นะครับ ซึ่งมีเนื้อเรื่องมีภาคหนึ่งภาคสองภาคสามเฮ้ย ว้าวเขามาเตยต่อภาคสามพูดอะไรเนี่ย ซึ่งเกมนี้จะให้เราฝ่าดงซอมบี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็ตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะ ซึ่งด่านนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าเนื้อเรื่องอะไร กด control เพื่อย่อ โอเค เราไปกันเลยดีกว่านะครับอืออือซึ่งเกมนี้ไม่สามารถเล็งได้นะครับ ยกเว้นปืนที่มี scope ติดนะอืออือโอเค บ้านหลังนั้นน่าจะมีของ หวังว่าอุ้ย Smoker นะครับ ซึ่งเกมนี้จะมีไม่ใช่เพียงแค่ซอมบี้ปกตินะครับ จะมีซอมบี้พิเศษด้วยนั่นเอง หลายตัวมากนะครับ เจ็ดตัว ถือว่าเยอะนะแล้วผมว่าเจ็ดตัวนี่เยอะมาก ราคายี่สิบสองบาทโคตรคุ้ม เอ่อ Molotov Molotov
Save some bullets for this one.
โอเค ตรงนี้โอ้ย จ็อกกี้ โอ้ What the hell Oh my god ปีนขึ้นไม่ได้สิ ต้องเดินผ่านทางนี้พี่ Boomer เรียบร้อยเราขึ้นมาเพิ่มนะครับ แล้วก็ยิง Damn shit oh not good อืม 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 เข้ามาเลยพวกผี ชึบอือเฮ้ยส Charger นั่นไง โอ้เฮ้ยแป๊บนึงดิใจเย็นเอ้ยใจเย็นเอ้ยชาแซม <laughs> ชาแซมละอืออือว่าแต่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 เฮลจะกระโดดไปไหนเนี่ยไปบ้านหลังนั้นก็ต่อเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวรีโดดก่อนกระสุนเอาขาครับ ตอนนี้มีอะไรเอ่ย มีกระสุน
Ammo.
มีอะไรนะ น้ำอัดลมเหรอ
Through here.
เลยละ อันนี้มีไดนาไมต์ใช่ไหม เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นระเบิดล่อซอมบี้ อ่า ซอมบี้มันออกหมดแล้ว แล้วก็ ลงมาเลย อือ อือ สูตรยิงอะ ไม่รู้เขาเรียกสูตรเปล่านะ ผมชอบยิงเงี้ย แล้วก็กด คลิก คลิกซ้าย คลิกขวา คลิกซ้าย คลิกขวา โอ้ ชิต พิษ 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 เดี๋ยวนะ ผมหยิบ ลืมหยิบอะไรมาตั้งแต่ตอนต้นนะ ใช่ ผมลืมหยิบยามา อ่า เฮ้ย ฮันเตอร์ ใช่บอ โอ้โห โอ้โห อ่ะ ฮะ ภาวนาไม่ให้ติดเหลือง มันจะติดได้เพราะว่า เฮ้ย สวัสดี โอ้โห มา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 เฮ้ย เฮ้ย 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 เดี๋ยวยืนผิดที่ เปิดแค่นี้พอ อืม safe room อยู่ตรงนี้ เฮ้ย จ็อกกี้ ต้องเล่นเดี่ยวนะครับ เพราะว่าถ้าเล่นหลายๆคนมันวุ่นวาย วุ่นวายมาก นะครับ หนึ่ง ปิดประตูด้วยเด้อ บอทปิดได้ไหม ลืม เอาอันนี้กัน ให้บอทโจมตีไปก่อนนะครับ น้องปิดเอง โอเค ปิด ปิด ปิดอัดหน้า <laughs> มาต่อนะครับ ไม่มีของนะครับที่นี่ ออกมาทางท่อระบายน้ำสินะ โอ้โห สว่าง อือ อือ เฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะ เอ่อ เอ็ม สิบหก มีสกาเอาสเปซ นี่เขาเรียกสเปซหรือเปล่านะ เฮ้ย สวัสดีพี่เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฟาไปโดน เออ เออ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  เออเฮ้ยโอ้โหฟาไปโดนเออโคตรห่วย ขอบคุณครับ รู้สึกบางทีแล้ว รู้สึกบางทีเล่นกับบอทแล้วรู้สึกดีกว่าอีกเล่นกับคนอีกนะ มันแบบมันมันคอยคุ้มกันเรานะเลือดก็น้อยมันก็ฮิวให้อะไรพวกเนี้ยนะ มันดีตรงเนี้ยนะครับ คนบางทีมันหวงมันหวงแบบหวงของอ่ะมันไม่ให้อ่ะ ชึบอือ อือ นัดเดียวก็ตายแล้วนะเพราะว่ามันเป็นโหมดง่าย ถ้าเล่นกับคนนี่ผมจะเล่นโหมด normal เฮ้ย เฮ้ยอ๋อ โดนหินทับ โอ้ย เฮ้ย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  thank you thank you อือ อืม อือ มีแทงข้างบน ให้ผมเดาที่ผมจำได้อันนี้ผมไม่ได้เล่นโหมดนี้นะนี่นั่นไงชัดเลย Shoot the tank โอ้ยเคยเคยฮิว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 ชุบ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  มาเร็วโอเค ไปกันดีกว่าเดี๋ยวเรา บอดฮิวสักครู่หนึ่ง ซึ่งภาคแรกเนี่ยจะมีตัวละครหลักสี่ตัวภาคสองก็มีสี่ตัวนะครับ ซึ่งตัวละครก็เรื่องจับมาปนกันนะครับเขาเรียกว่าปนกันได้ปะวะ เขาเรียกว่าเป็นเนื้อเรื่องต่อกันนะครับจากภาคหนึ่งต่อสู่ภาคสองนะครับ
Hey, I got first aid kit if somebody needs it.
ซึ่งเขาเอาด่านจากภาคหนึ่งมาให้คนที่เล่นภาคสองเล่นๆด้วยนะครับ ผมเลยแนะนำว่าให้เล่นภาคสองดีกว่า โอเค โอ้ my god โอ้ my god เป็นไง เอาไป
Throwing a pipe bomb.
อะไรวะโยนระเบิดท่อแป๊บอะไรวะเมื่อกี้ ซึ่งเกมนี้สละภาษาไทยจะลอยๆหน่อยนะครับต้อง แบบมันต้องอ่านมันเอ้ยพี่ต้องอ่านอะไรวะมันจะอ่านยากหน่อยนะครับ ก็มันเป็นระบบแปลไทยนะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจนะว่าปรับภาษาตรงไหนนะครับ ใครรู้ก็คอมเมนต์นะครับ What the hell
Reloading.
เดี๋ยวผมจะเล่นสักสอง chapter แล้วกันนะ chapter นี้จบผมก็จะไปต่อ part หน้าต่อนะครับ ซึ่ง chapter เนี่ยเราเลือกได้เลยนะครับจะเล่น chapter ไหนนะครับ เขาไม่ต้องแบบเล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆไม่นะครับ ไปยิงรถเนอะเดี๋ยวมันมากันเยอะ ขึ้นมาเร็ว ขึ้นมาเร็วเพื่อน Hunter อ๋อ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  สาม ไปต่อเร็วไปกัน
I'm a reload.
เออ
Reloading.
เสียงบองแบงบ อง
Ammo here.
น่าจะไปทางนี้ ใช่แหละ บกบกลงมาเร็วเพื่อน What the fuck จ็อกกี้
Jockey. Reloading. Like dinner.
ผมครับ บุกบุกบุก บุก ไปกันดีกว่า มันมีปืนไหมเนาะปืนระเบิด จำได้ว่ามันมันจะมีเชนซออยู่ตรงนู้น
Everybody grab a weapon.
แขนเหรอ เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ กระสุนนี่แก้วเหรอ ตรงนี้เราต้องรีบไปหน่อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวซอมบี้จะมาเรื่อยๆนะ เมื่อกี้เพื่อนโทรมา โอ้ shit ขอบคุณครับ ต้องรีบไปจากตรงนี้ โอ้ my god เออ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  ระเบิดหมดแล้ว โอ้ย Hunter Hunter โอ้โห Spitter โอ้ย เยอะจังวะ หน้าเปิดอะไรเปิดขี้เหรอ เร็ว เฮ้ย ไปเร็ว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  ระเบิดไม่มีอ่ะเสียดาย โอ้ชิต ต้องรีบเข้าไปนะครับ จะได้ไม่ต้องแบบ เจ็บที่หลัง เจ็บที่หลัง คือมันจะมีตรงท่อระบายน้ำตรงนี้นะครับ ตอนแรกผมคิดว่าให้เราไหลลงมาข้างล่าง ไม่ใช่ มันให้เราวิ่งเข้าตรงนี้ โอ้โห ผมเคลียร์ข้างใน เออ หลบไป เราต้องโถมเข้าไปนะ เฮ้ย Eagle Desert Eagle มันจะมองยากหน่อยนะตรงนี้ เออ กระสุนหมด กระสุนหมด กระสุนหมดแล้ว ไปดูไปดู อยากกินยาก่อน ลงเลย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 เพื่อนเพื่อนลงเลยเพื่อนเพื่อน ชึบ โอ้โหเยอะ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 มาก รีบลงไปรีบลงไปเร็วรีบลงไป Spitter ก็มาไม่หยุดเลยเว้ย ลงไปเร็ว ตรงนี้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 ใกล้ถึงแล้ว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  Charger อีก ช่วยด้วย ก็ยิง โอ้โหเลือดเหลือหนึ่ง สวยมาก โอเคครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมนะ เดี๋ยวผมมาทำต่อให้นะครับผมนะ โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ What the fuck ไม่หมดอีก ไป
We're making it look easy.
โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย โอ้โห มือมือโคตรดำหมดเลย